น้องนัทค่ะ แล้วก็
สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งมาอีกแล้วนะวันนี้ก็เลิกงามยามดีครับอากาศค่อนข้าง
จะ
สบายสบายนะครับไม่มีแดดไม่มีร้อนไม่มีฝน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs>
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เงินในกระเป๋าก็ไม่มี
ไม่มี
อ้าว
มีครับนี่นี่มีมีมี
จามินหนูไม่มี
ห้าบาท <laughs> ขาดตัวนะครับวันนี้ใครกำลังหารถดูสักหนึ่งคันนะครับสายประหยัด
ค่ะแนะนำเลยค่ะ
สายอีโก้ สายอะไรอิโค่คาร์ไหม
อีโคคาร์ค่ะประหยัดนะ
เอออิโค่คาร์นะครับแบบว่าเขาเรียกว่า ไม่ต้องใช้เงินออกรถเยอะแล้วก็น้ำมันก็ไม่ต้องเปลือง
ใช่ ไม่ต้องเปลือง
เพราะว่ามันประหยัดเนาะ
ประหยัดน้ำมันมาก
นะครับการันตีโดยน้องนัท
<laughs> น้องนัท
<laughs> น้องนัทนัทอ่ะนะครับวันนี้เราก็จะมา บอกกล่าวนะฮะว่ามีโปรมีเปอร์อะไรนะฮะนะครับกับโปรแรงๆนะครับวันนี้ออกรถแค่
ใช่แล้วค่ะ สามแสน
ออกรถออกรถ
ออกรถแค่เก้า
<laughs> นะครับใช้เงินออกรถแค่เก้าเก้านะครับได้
ใช่แล้วค่ะ
นิสสันอเมร่า
หนึ่งจุดสอง
สปอร์เทค
ใช่
ปี สองพันสิบหก กับราคา
สามแสนเก้าหมื่นบาท
เก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นแล้วเพิ่มราคารถฮะ
เอา
<laughs> น้องนัทบอกว่า
<laughs> ขออภัยจากน้องนัทค่ะ
นัทบอกว่าเดี๋ยวบริษัทขาดทุนเพิ่มราคาไปเลย เก้าหมื่น
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> นะ สามแสนเก้าพันบาทนะครับออกรถแค่
เก้าพันบาทนะคะ
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าบาท
อ่านะครับผมแล้วก็น้องนัทกับจ่าเข้มนะครับมีโปรโมชั่นนะครับผมช่วยค่างวดนะครับนะฮะ
เอาไปเลยปีนี้ทั้งปี
สองพัน
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท นะ
ถูกไหม
โคตรถูก
ถูกมาก
นะฮะปีนี้ทั้งปีผ่อนแค่ สองพันเก้าร้อยบาทนะครับปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มที่
เก้าร้อยบาท ห้าพันเก้าร้อยบาทจ้า
เอ อนะฮะไม่ต้องผ่อนหนักไม่ต้องผ่อนแบบหนักๆนะเราซับค่างวดทั้งปี
เอาไปเบาๆ
นะครับใครอยากได้ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลย
ติดต่อเข้ามาเลยจ้า
นะครับมีอยู่สองคันอเมร่ามีสีดำกับสีขาว
ใช่แล้ว
นะสีดำฝั่งโน้นอันนี้สีขาวนะฮะ
ปีสิบห้าอันนี้ปีสิบหกนะ
ปีสิบหกนะครับมาดูแล้วกันน้องนัทวันนี้คันนี้เป็นยังไง
เดิมๆสีจะเป็นสีขาวมุกนะคะ
เดิมๆขาวมุกใครชอบสีขาว
แล้วก็ ไม่เอี่ยม
ฮะอะไรนะ
ไม่เอี่ยมจ้า
ไม่เยี่ยมเรียกว่าอะไรอะไรเยี่ยมๆปะ
จ้านี่
ดูกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสวยงาม นะครับสปอร์เทคจะมี daylight นะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเป็นจุดสังเกตเพิ่มเติม
เดไลท์ ได้แล้วจ้า
นะเวลาขับขี่และก็ตัวนี้จะมีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันมาให้จากโรงงานนะครับด้านหน้าจะเป็นสเกิร์ตเต็มเต็มอัน
ใช่
นะฮะไม่แยกนะนะครับจะเป็นเต็มเต็มชุดแต่ถ้าเป็นข้างๆจะแยกมาให้อ่านะครับแล้วก็คันนี้ได้แม็กหนึ่งชุดนะครับเป็น
ใช่แล้ว
ซี ยี่สิบแปด ขอบสิบห้านะครับหล่อๆนะครับหรือว่าใครชอบล้อเดิม
หล่อมาก ก็เราก็จะเปลี่ยนให้ฟรี
จัด จัดได้ไหมเผื่อแบบว่าเราไม่ล้อแม็กมันมันมันสวยเกินอย่างเงี้ย
จัดให้ฟรีเลย ใช่
นะฮะอยากได้ล้อเดิม <laughs> นะฮะชอบแบบเดิมๆขับแบบว่าไม่ต้องมีคนมอง
ใช่แล้ว
เออคนแก่ขับเนี้ยนะครับรุ่นแบบว่าสี่สิบบวกอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่แล้ว <laughs> มีให้จ้า
อยากขับล้อเดิมมีให้ นะ แบบนู้นเลยล้อเดิมมีให้เลยนะครับนะอ่ะมาดูข้างๆนี่ได้ครอบมือเปิดนะครับนะชุดแต่งได้อ่าอะไรเนี่ยคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็ได้รถคันหนึ่งคันนะฮะอ่าน้องนาเชิญด้านในเลยครับอ่าเสียบกุญแจเรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เบาะธรรมดาเนาะ
เรามาดูข้างในกันค่ะ ค่ะ
อ่าเบาะผ้ากำมะหยี่
อันนี้ปรับเบาะได้ปกตินะคะสตาร์ทให้ดู
นะครับนะแต่ปรับไม่ถึงนะฮะ
ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแบตไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้
อ่าเห็นเลขไมล์ไหมอ่าแค่เลขไมล์พอ
อ่าโอเค เห็นแล้วค่ะ
อ่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่น้องนัทจ๋า
สองหมื่นสี่พันโลเอง
ใช่เหรอ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นจ้า
เฮ้ยทำไมเจ็ดกับสองเป็นเลย
ตา ตาฉันไปแล้วตาฉันอยู่กับยายแล้วตาไปอยู่กับยายเรียบร้อยเลขเจ็ดเป็นเลขสองไม้เจ็ดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นสี่เท่านั้นเอง
นะครับ แล้วข้างในเป็นยังไงไอ้นะครับเครื่องเล่น
ตรงนี้จะมามาดูแอร์ค่ะ มาดูแอร์ แอร์จะเป็นแอร์สภาพเดิมๆนะคะ มีวิทยุให้นะคะ ไม่ใช่จอ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปรับสามารถปรับแอร์ได้ อันนี้ปรับ volume เมนู
อ่า
เกียร์ออโต้ปกติเลย
นะ
แล้วก็ตรงนี้ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ
ไฟฟ้าไฟฟ้านะครับปรับปรุงปรับง่ายนะครับผม
อ่าเป็นกระจกไฟฟ้า ใช่
อ่าเปิดกระโปรงเรียบร้อยรอเลยรอเลยนะครับแล้วก็ดูด้านข้างประตูนี่ตรงนี้นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะไม่มีรอยงัดไม่มีรอยแงะนะครับผมอย่าเพิ่งออกมาอยู่ข้างใน
อืม อยู่ครบทุกอย่าง
นะครับออกทีเดียวนะครับนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเรียงกันสวยงาม
เหมือนเดิม
นะรับประกันการันตีโดยน้องนัตตี้นี่
สวยมาก น้องนัดอีกแล้ว
ใส่น้ำสกุลให้แล้วตอนนี้ <laughs> นะครับมา
ตอนนี้น้องนัดการันตีอย่างเดียว
มาครับสวยงามพระรามแปดเลยคันนี้นะครับนะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะครับนะดูด้านในก็จะสวยงามนะครับนะตัวนี้เบาะกำมะหยี่นะครับนั่งสบายนะครับแต่ว่าดูแลรักษาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับใครที่ชอบแบบนี้จะนั่งสบายเบาะหนังจะนั่งแบบนั่งนั่งนั่งง่ายแต่ว่า
โห กว้างมาก
ร้อนๆหน่อย
เอ้ยปวดจะจะใช่
ดูแลรักษาอย่างนิดนึง
โอเคนะ
มาดูข้างบนดีกว่า
ไป เฮ้ยทำไมเงี้ยไม่ได้
ไม่มันเป็นแบบไม่ไม่ใช่นวมไง
เออ
อ๋อ
เงี้ยไม่ได้
พอแล้วอย่ารูดเยอะ
ทำไม
แต่ว่าเออ
สวยสวยสวย
ใส่ยาก
นะครับ
สวยเหมือนเดิมนะคะ
ไม่อยากเอาออกเยอะครับเพราะเราใส่ใส่ยาก นะครับ
เมื่อกี้ออกแรงเยอะไปหน่อย
นะ เออออกมาทั้งแผงเลยนะครับแล้วดูด้านท้ายนะนะครับ นะ
เอา
ฝากระโปรงท้ายโอ้โห
สภาพดีใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้
เข้าไป
ของใหม่นะของใหม่น้องนัทก็ไปปิดก็กลับบ้านเลยเนาะนะครับนี่บล็อกแม่แรงยางอะไรอยู่ครบแล้วท้ายโคตรสวยเลยน้องนัทดูจ้านะฮะ
มา มาดู
นะนัทดูรถไม่เป็นนะนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับร่องรอยสวยมากนะครับนะครับถ้าเกิดว่ารถชนมามันจะเป็นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ยังดูไม่เป็น ใช่
นะเลิกขึ้นมานะครับยกขึ้นมามันจะเป็นสีเดียวกันนะครับแล้วด้านท้ายดูน็อตแกะไหมน้องนัทดูดิแกะไหม
ตรงนี้เป็นน็อตเดิมไม่มีรอยไม่มีร่องรอยการแกะใดๆเลย
มีไหม มีรอยไหม นะน้องนัทดูรถไม่เป็นนะแต่น้องนัทบอกว่าไม่มีรอยแกะถูกป่ะมีไหม
ใช่
ไม่มีแสดงว่ารถ
ไม่มีค่ะ
เดิมๆ
รถเดิมๆ
ไม่มีแบบว่าชนไม่มี
การันตีได้จากจ่าเข้ม
อ่าแล้วโอเคโยนกันไปกันมาจ้าโอเคได้ได้นะครับนะ
เอามาดูฝั่งนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sportech นะครับนะไม่ใช่ตัวธรรมดาอืม
อ่าฝั่งนู้นฝั่งฝั่งนู้นปกติแล้วฝั่งนี้เป็นไง
อ่าครับ อ่าฝั่งนี้เป็นไง
ปกติเหมือนกันค่ะสวยงาม
สวยงามสวยงามครับอย่าแหกเยอะครับผมใส่ยากครับ
<laughs> ใส่ง่ายนะ
ถอด
แต่มันมันมันถอดยาก
อ่ามันถอดยากนี่
นิดนึง อ่ะ
อย่างอื่นนี่ถอดง่ายนะ <laughs> เอาไปไหนอีกบานหนึ่งบานหนึ่งเออแหกให้หมดเอาจ่าแหกกันเองมาครับมานะครับนี่ฮะสวยงามเม็ดอาร์คแล้วก็ดูเพจอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าเพจอยู่ข้างหน้า
อ่ะ
นะนิสสันเพจอยู่ข้างหน้านะครับผมนะเรามาดูห้องเครื่องกันสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับอีโก้คาร์นะครับสายประหยัด และอยากจะบอกว่ามันเปิดตรงไหน
ล้วงล้วงลึกล้วงลึกเฮ้ยพี่เราล้วงลึกไป นี่นี่นี่
ไหน
เออ
โอ้โห
อืม
นะครับ นะฮะบริษัทก็ทำมาแบบลึกลับเหลือเกินนะครับคนเปิดก็เปิดยากๆนะคานหน้าเป็นไงน้องนัทเดิมไหม
เดิมๆ
สติกเกอร์อยู่ไหม
สติกเกอร์อยู่เหมือนเหมือนเดิมครบหมดทุกอย่าง
นะครับผม
ตรงนี้น็อตเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ไม่มีการร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะเดิมๆเลย ไม่มีร่องรอยการแกะตรงนี้ไม่มีการ
อ่าเลยครับเม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบนะฮะ
พ่นสีสีไม่ตก
ฝากระโปรงกระโปรงไม่มีรอยนะ
ใช่แล้ว
นะครับตัวนี้ก็สวยนะครับผมแล้วก็ดูนี่นะฮะอ่านะครับแผ่นเพจของโรงงานอยู่ครบนะฮะตัวนี้ก็ซื้อขายได้ตามปกติแหละครับแล้วเครื่องสามสูบนี่นับยังไงสามสูบเนี่ยนับตรงนี้หนึ่งสองสามถ้าสี่ก็จะมีสี่อัน
หนึ่งสองสาม ใช่แล้ว
ถ้าสามก็มีสามอัน
สามอัน
ถ้าถ้าสองคือมันหายหนึ่ง
มีห้าอันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำมาสอง
นี่หนึ่งเขาเรียกว่าสูบมันนะครับนะสี่สูบอันนี้สามสูบนะฮะถามว่าประหยัดขนาดไหน
เอาละ
ประหยัดแล้วฮะนะครับต้องลองอ่านะครับ
ต้องลองเอาไปดู
อยากรู้ต้องลองไม่ลองไม่รู้ไม่ดู
ใช่แล้วไม่รู้ ไม่ไม่เป็น
ไม่เห็น
ไม่รู้
เอาเลย
ไม่
ไปพ่อยเลิกเลิกนะครับมุกปอกแปกปอกแปก
ได้ไม่ผ่านนะคะอาจารย์
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองทำดูได้อ่านะครับมุกนี้สมัยสมัยสงครามโลกมุกนี้
อ่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรก หนูเกิดไม่ทัน
<laughs> นะอ่ะวันนี้อเมร่า หนึ่งจุดสอง Sportech ปี สองพันสิบหก กับราคา
สองแสนเก้าเอ้ยสามแสนเก้าพัน
สามแสนเก้าพัน บาทนะฮะ
ขอโทษ
สามแสนเก้าพันบาทออกรถใช้เงินแค่
เก้าพันบาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหแล้วปีนี้ทั้งปีนะครับผ่อนเพียงแค่
สองพันกับอีกเก้าร้อยบาท
โอ้โหนะฮะโคตรถูกนะฮะปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มที่
ห้าพันเก้าร้อยบาทจ้า
โอ้โหจองวันนี้ค่าจัดให้
เก้าร้อย
จ่าซีเลยจ่าซีเลยจองวันนี้ค่าจัดให้ ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้
ฟรีจ้า
ประกันให้
ฟรีค่ะ
น้ำมันเต็มถังให้
ฟรีจ้า
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ฟรีจ้า
ถ่ายกองเครื่องให้
ฟรีจ้า
ฟิล์มรอบคันให้
ฟรีจ้า
ประดับยนต์ให้
ฟรีจ้า
นะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ให้โอ้โหนะฮะรับประกันอีกหนึ่งปี
ฟรี เต็ม
นะครับผมดับบิลสบายอีกหนึ่งปี
เต็ม
นะครับส่งรถฮอดหน้าบ้านให้
ฟรี
นะครับเซ็นสัญญาฮอดหน้าบ้านให้
ถึงที่อะ
ให้ฟรี โอ้โหไม่โป้งไม่ป้าเลย นะฮะเออแล้วซับค่างวด สามพันบาทยันสิ้นปีนะครับนะน้องนัทบอกว่าผ่อนแค่
หายใจไม่ทัน ใช่แล้ว
สองพันแปดร้อย พอ โอ้โคตรถูกอะ
ถูกมาก
นะครับใครอยาก
เอาไปลองได้เลย
ใครสนใจโปรนี้รีบเลยนะ
สภาพขนาดนี้ รีบเลยจ้า
รีบเลยนะฮะหมดแล้วคือไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
นะครับใครดูคลิปถูกใจโทรหาจ่าเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจัดให้นะครับส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
จัดให้ค่ะ ใช่จ้า
นะครับอยู่ในไร่ในนา ป่ามงป่ามันป่าอ้อยป่ายูคาป่าทุเรียน
ใช่
นะเอาอะไรไหม
ได้หมด
เดี๋ยวไปส่งเลย
ได้หมดเลย
ส่งแค่ location มา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวน้องนัทพาไปเอง
ใช่ ใช่แล้ว
<laughs> ใช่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 แล้วนะโอเคฝากไปด้วยครับผมใครอยากได้มาเลยฮะ Almera Sportech นะครับวันนี้ผมกับน้องนัตตี้ไปแล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
ค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ